สวัสดีครับเทม ไม่ได้ สวัสดีครับเทมเองครับก็ วันนี้อยู่กับรายการ ปั่นกันเก่ง EP ที่ 5 แล้วนะฮะก็วันนี้เราจะมาสอนยกหน้า หรือวิลลี่นั่นเองนะ ก็ ถ้ายกหน้าน่าจะเป็นท่าพื้นฐานสำหรับ การปั่นจักรยานแล้วเนาะเป็นแบบทริคหนึ่งเอาไว้โชว์ เท่แบบขับผ่านเนี่ยเท่นะโชว์สาวนี่คือเท่นะโอเค เรามาพูดถึงสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะไปยกหน้ากันนะ ก็หนึ่งเลย องศาเบาะ ถ้าต่ำไปเนี่ย ถ้าเบาะต่ำไปอ่ะ เราคือจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าเบาะต่ำหรือเบาะสูง คือเอางี้ดีกว่าถ้า ข้อดีของเบาะสูงจะทำให้เรางัดหน้ารถขึ้นง่าย แต่ว่าจะเลี้ยงค่อนข้างยากเพราะว่า balance มันจะเอนไปทางด้านหลังเนาะเวลา รถมันยกขึ้นแบบเนี้ย ส่วน เบาะต่ำประมาณเนี้ยประมาณที่ผมใช้อยู่ คือมันจะงัดยากนิดนึงแต่ว่าพอมันได้ balance แล้วมันจะเลี้ยงง่ายมากเลย โอเค เรามาพูดถึงอีกอย่างคือ เบรกหลังเนี่ยคือสำคัญมาก คือหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่สำคัญนะแต่สำหรับผมคือสำคัญมากคือผมเคยเจ็บตัวบ่อยมากกับการที่ไม่มีเบรกหลังเนี่ยคือมือใหม่พวกที่มือใหม่ที่หัดยกอ่ะ คือ ส่วนมากเราจะยกไปโดยไม่คำนึงแบบว่ามันจะหงายหรือไม่หงายหรือเปล่าเพราะเราฝึกครั้งแรกเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ สมาธิมันอยู่กับแป้นปั่นอยู่กับเท้าอ่ะมันเอ้ยมันหงายเราไม่รู้หรอก คือที่แนะนำคือผมให้แนะนำให้ใช้เบรกหลังในการฝึกครั้งแรกด้วย โอเคเรามาพูดถึงเรื่องเกียร์กันนะฮะก็คือ เกียร์ที่เราจะใช้หัดยกแรกๆเนี่ยเราจะใช้เป็น จานหน้านะ น้อยสุดแล้วก็ จานหลังใหญ่สุดก็คือเอาง่ายคือเกียร์ที่เบาที่สุดนั่นเองเพื่อ ว่าเราจะแบบใช้ในการงัดให้หน้ามันลอยง่ายที่สุด ต่อไปคือเราจะเริ่มจากการนั่งยกก่อนนะก็คือนั่งยกก็คือ แบบนี้ ถ้าแบบนี้เอาอย่างนี้ ยกมือขึ้น วางลงเอาให้ปลายสุดอะหรือว่าใครถนัดข้างในก็แล้วแต่คนถนัดนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูก ก็ เริ่มจากการนั่งคล่อมรถดูก่อน แล้วเหยียบรถขึ้น ให้มันแบบปึ๊บ โอเคเรารู้แล้วประมาณนี้คือประมาณนี้หงายแน่นอนเราใช้เบรกหลังด้วยเห็นไหม เบรกหลังในการพอเราเหยียบขึ้น ปุ๊บเราเบรกหลังให้มันอยู่เนี่ยก็คือเนี่ยข้อดีการใช้เบรกหลังคือมันไหลไปใช่ไหมไหลไปหงายปุ๊บเบรก ไหลไปหงายปุ๊บเบรก มันเท่มาก ในการใช้นะ ในการเลี้ยงแบบนี้ ถ้าใช้จนชำนาญหรือ balance ฝึก balance จนได้ ยกเป็นแบบกิโลกิโลก็ยังได้ผมเคยยกได้มากสุด กิโลครึ่งนะ แต่คันนี้ก็ยังไม่เคยไปลองตั้งแต่ไปฟูซัสแต่ตอนเป็น hardtail เคยลอง โอเคทีนี้เรามาดูกันว่า มันใช้แรงเยอะไหม เราจะเปลี่ยนปรับเป็นเกียร์ เฮ้ย
Nope.
โอเค การงัดขึ้นเนี่ยเราจะใช้ขาเป็นหลักแล้วแค่ใช้แขนตัวดึงซึ่งมันมีโช้คหน้าอยู่แล้วใช่ไหม แต่จริงๆมันเราจะไม่ใช้แขนเยอะ เยอะมากเท่าไหร่ใช้แรงแขนนะ ใช้แขนเอ้ยไม่ใช่ ยกแบบนี้ประมาณนี้แค่ถีบดูนะถีบ ส่งแรงจากตรงนี้ไปถีบขึ้น ปึ๊บขึ้นละเห็นปะอันนี้คือไม่แตะเบรกนะฮะก็คือปึ๊บนิดเดียวเห็นปะแค่เนี้ยคือ ต่อจะให้ยกช้าพอมันหงายปุ๊บเราจะถีบรถทันทีมัน อันตรายนะ โอเค ทีนี้เราลองยกแล้ว แบบว่าถีบแป้นปั่นให้รถ มันหงายขึ้นเฉยๆแล้วเราลองเบรกหลังดูแบบ ค่อยๆเบรกแค่ให้มันขึ้นนิดเดียวก็ได้ ไม่ต้องขึ้นเยอะขึ้นประมาณนี้ก็ได้ เบรกให้มันลงดู ทีนี้เราจะลองดู ได้เปล่า ก็ประมาณนี้นะขั้นตอนที่2ก็ประมาณนี้นะขั้นตอนแรกก็คือ ลอง ยก ขั้นตอนที่2ก็คือ ยกไปด้วยใช้เบรกหลังคอไปด้วยไม่ถึงกับคอ คือทำครั้งแรกอ่ะอาจจะแบบคอเบรกหลังไม่ได้เว้ย ก็คือการแตะเบรกหลังอ่ะมันอาจจะยังทำไม่ได้ เราก็แตะให้ล้อหน้ามันลงก่อนพอทีเนี้ยเราเริ่มชินแล้วเราจะเริ่ม มั่นใจในการใช้เบรกหลังมากขึ้นแล้วผมคิดว่าถ้าใช้เบรกหลังเป็นอ่ะ ยกหน้ามันจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปอ่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่าง เนี่ยขั้นตอนมันก็มีอยู่ง่ายๆ2ขั้นตอนคือ ยกเบรก โอ้ ยกเบรกปั่นอ่ะ3ขั้นตอนยกเบรกปั่นยกเบรกปั่นแม่งวนลูปแค่นี้แหละก็การยกหน้าก็มีประมาณนี้แหละหรือใครอยากจะแบบยืนยกแต่ส่วนมาก ไม่แนะนำนะฮะ ผมจะให้ดูข้อเสียของการยืนยกคือมัน คุม balance ค่อนข้างยาก เนี่ย นะ เอาจริงคือถ้าไม่ เซียน balance จริงคือยืนยกเนี่ยยากมากเลยสำหรับผมอ่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือ คนที่เริ่มต้นใหม่ๆอะฮะชอบดึงรถแบบเนี้ย ดึงรถแบบเนี้ยเรายืนปุ๊บ ยืนดึงรถแบบ เนี้ยคือมันไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้นเพราะว่าน้ำหนักเราไม่ ได้เทมาตรงท้ายรถ ก็คือแนะนำให้นั่งไปนั่งลงไป เนี่ยนะนั่งลงไปปุ๊บเหยียบขึ้นเลย โอเคนั่งลงไปแบบนี้นะฮะแล้วก็เหยียบให้ล้อหน้าลอยแล้วแค่ใช้แขนดึงมาข้างหลังนะฮะอย่าดึงขึ้นข้างบนนะดึงมาข้างหลัง เราใช้ คือการดึงมาข้างหลังมันแค่ดึงให้ล้อหน้าลอยนิดนึงเองเราใช้ขาในการผลักล้อให้มัน ผลักล้อหลังให้มันดันขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะไอ้สมมตินี่เป็นล้อหน้าล้อหลังนะ เรายกขึ้นมานิดนึงแล้วเราบิดแป้นปั่นให้ล้อมันดันขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ดูนะ โอเคไป ปึ๊บ นิดเดียวเองแทบไม่ได้ออกแรงฮะ เนี่ย ดูนะฮะ ไม่ได้ออกแรงเลยก็ โอเคครับก็จบไปแล้วนะฮะกับการสอนยกหน้าหรือวิลลี่นั่นเอง ก็ ใครอยากให้สอนท่าไหนเพิ่มเติมหรือมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ได้เลยนะฮะหรือว่าทักถามก็ได้ ก็วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันอ๋อลืมบอกไป การยกล้อเนี่ย มันสามารถไปต่อยอด หลายๆท่าได้เลยไม่ว่าจะเป็น manual back hop หรือว่า bunny hop หรืออะไรพวกนี้คือ มันสามารถไปต่อยอดได้เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาสอน bunny hop นะฮะ โอเคก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วฮะ
What? What the fuck?
ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็ฝากติดตามปั่นกันเก่งใน EP ต่อๆไปด้วยนะฮะก็อาจจะมีสอนอย่างอื่นอีกถ้ามีกำลังใจโอเคก็ขอบคุณครับ